เพราะเราต้องให้ความสำคัญกับพวกเขาเป็นอย่างมากเลยก็คือเนี่ยฮะกองอาสารักษาดินแดนโดยทุกวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปีครับเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครับซึ่งในปีนี้ครบรอบ หกสิบแปด ปีซึ่งกองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังกึ่งทหาร ทำหน้าที่รักษาความสงบ ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองในการปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมายนะครับและการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญและการคมนาคมรวมถึงเป็นกำลังสำรองที่พร้อมสนับสนุนกำลังทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและยามศึกสงครามนะครับโดยตลอดระยะเวลา หกสิบแปด ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตความเสียสละของเหล่าอสทุกนายในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้มีความมั่นคงสืบไปนี่นะฮะเราก็จะเห็นยูนิฟอร์มเห็นภารกิจ ของเจ้าหน้าที่อสทุกนายในหลากหลายภารกิจเลยนะฮะยิ่งช่วงเนี้ยโควิดเยอะๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะออกตรวจตราร่วมกับฝ่ายปกครองนะฮะตามสถานที่ต่างๆว่าเอ๊ะทำตามมาตรการป้องกันโควิดหรือไม่นี่ชุดนี้ก็จะออกกันไปเยอะนะฮะแล้วก็อู้ยังมีอีกหลายภารกิจเลย
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายปกครองนะฮะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มียอดผู้เสียชีวิตนะคะจากโอไมครอนด้วย ซึ่งก็เสียชีวิตไป สอง คนเลยนะคะ
อืมนะฮะอ่าน่าจะเป็นเป็นเป็นที่สะสมมา
อ่าใช่ค่ะ
อ่า